สวัสดีครับ พบกับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์สมชายชคตรการนะครับ เรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับ โดยวันนี้จะเล่าเรื่องชีวิตในญี่ปุ่นตอนที่ 6 แล้วนะครับ ก็นะครับเราคุยกันมาถึง 5 ตอนแล้ว แล้วก็ตอนที่แล้วเนี่ยนะครับมันยังครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าทำงานพิเศษนะครับ หรืออารูไบโตะในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ มากมายหลายงานมาก แต่เมื่อตอนที่แล้วเราคุยถึงแค่ไปทำร้านอาหารกับไปทำสวนใช่ไหมฮะทำสวนนี่หมายถึงสวนประดับใช่ไหมฮะไปตกแต่งสวนตัดไม้นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แล้ววันนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์สมชายจะมีงานอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกไหมครับ
คือก่อนอื่นต้องขออนุญาตออกตัวนิดนึงก่อนนะครับว่าที่เล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิต
ครับเดี๋ยว สวัสดีอาจารย์สมชายก่อน <laughs> สวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีพี่ครับครับ ขออนุญาตออกตัวว่าที่เล่าเรื่องการทำงานพิเศษในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้มีความหมายหรือต้องการให้นักเรียนไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือมุ่งเน้นที่จะทำงานหาเงินนะครับแต่ผมเนี่ยเนื่องจากในช่วงนั้นเรา ได้ทุนค่าเทอมค่าครองชีพไม่ได้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องทำงานเพื่อ เราเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นต่อให้จบให้ได้นะครับ
แต่ผมก็ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ
ตอนผมมาเรียน
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับทางรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็อนุญาตให้ นักศึกษาหรือว่านักเรียนชาวต่างชาตินะครับที่ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นก็สามารถทำอารูไบโตะได้แล้ว แต่มีจำกัดว่าอาทิตย์ละไม่เกินกี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็ว่าการได้ทำงานพิเศษเหล่านี้มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ชีวิตที่ดีเลยอย่างอาจารย์สมชายเป็นต้นนะครับ
คือเนื่องจากตัวเองตอนเด็กๆก็ผ่านชีวิตที่ยากลำบากมาพอสมควรนะครับไม่ถึงกับขนาดที่ว่าจมลงไปในโคลนในดินแต่ก็เลี่ยดินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตตอนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นมองก็จะถือว่า ค่อนข้างลำบากนะครับแต่สำหรับตัวเองแล้วก็ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องลำบากยากเย็นอะไรมากมายนักนะครับ ผมอย่างที่เล่าให้ฟังคราวที่แล้วว่าเคยอยู่ร้านสเต็กอาซากุมะนะครับอาซากุมะสเต็กนะฮะแล้วก็จากนั้นก็มาอยู่โอกาวะอุเอกินะครับ
ใช่ครับ ครับ อ๋อโอเค
ก็ทำสวนดูแลสวน
ครับ
ที่โตเกียวครับที่พระบรมมหาราชวังที่กรุงโตเกียว
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะที่จะเห็นว่าบางที่เนี่ยมันจะเป็น หินเรียงบางที่เนี่ยจะเป็น เนินที่เป็น เนินลาดเอียงประมาณ45 องศาที่เป็นปลูกหญ้าครับปลูกหญ้าไว้นะเป็นหญ้าขึ้นตามธรรมชาติ
ใช่ ใช่ ครับ
แถวนั้นนะผมเป็นคนตัดตลอดเลยครับ
โอ้
นะ
<laughs>
ใช้เครื่องเหวี่ยงเขาเรียกเครื่องเหวี่ยงครับเครื่องสะพายเนี่ยแล้วก็เหวี่ยงตัดหญ้าครับ
อืม ครับครับ
ครับตัดหญ้าให้ล้มแล้วก็ภรรยาผมก็ทำงานด้วยก็มีหน้าที่มัดหญ้าเนี่ยแล้วก็แบกขึ้นเนินเลยครับ
อืม
แบกขึ้นเนินเอียงๆเลยครับเดินยังลำบากเลย
ครับ
นะยืนยังอยู่ไม่ได้เลยนะครับเวลาเราตัดหญ้าเราต้องเอียง45ครับต้องเอียงตัวแล้วก็ตัดหญ้า
อืม
เราต้องตัดให้เป็นครับต้องตัดให้มันล้มไปทางเดียวกันถ้าเราตัดมันล้ม
ครับ
สเปะสปะมันจะมัดฟ่อนทำเป็นฟ่อนแล้วแบกขึ้นมาใส่รถเนี่ยยากมากครับ
แล้วเขามีสอนไหมครับอย่างครั้งแรกสุด
ผม ก็เขาก็สอนครับเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแต่ตอนอยู่เมืองไทยเราก็ทำอยู่แล้วนะครับตอนอยู่เมืองไทยเราเรียนเกษตรเราก็มีตัดหญ้าอยู่แล้วใช้เครื่องสะพายแบบนี้เราก็เคยทำอยู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร
อ๋อ ครับครับ ครับครับ
แต่ถ้าคนไม่เคยเนี่ยเขาจะลำบากหน่อยครับ
ครับ
ที่รอบๆพระบรมมหาราชวังเนี่ยจะมีต้นสนขึ้นเยอะเลยนะฮะ ในสนามตรงหน้าพระบรมมหาราชวังที่นักท่องเที่ยวชอบไป
ครับ
ถ้าเป็นพวกต้นสนเนี่ยตัดแต่งต้นสนเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่มีโอกาสได้แตะเลยครับผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับถ้าไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยเขาไม่ให้ทำเลยนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
นะเพราะว่ามันมีมูลค่ามันมีราคา
ใช่
ทั้งจิตใจทั้งราคาของต้นมันทั้งทุกอย่างมหาศาลมากเนื่องจากมันอยู่ที่พระบรมมหาราชวังนะครับ ผมเนี่ยมีหน้าที่ตัดหญ้า
ขอเสริมหน่อยนะครับอันนี้เป็นไม่ทราบว่าอาจารย์สมชายทราบหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าพระบรมราชวังของพระราชวังอิมพีเรียลของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาจะปลูกแต่ไม้สีเขียว ซึ่งมันจะไม่มีการ ผลัดสีนะครับ ไม่มีการเป็นใบไม้แดง หรือว่ามันไม่มีการร่วงนะครับ ไม่มีการผลิใหม่นะครับ มันจะเขียวตลอดทั้งปีเลย เขาเลือกแต่ต้นไม้ประเภทนั้นนะครับมาปลูก เพราะฉะนั้นมันถึงไม่มีซากุระไม่มีเมเปิลอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่า
แต่ตั
ทราบไหมครับ
วบนเนินจริงๆอ่ะบนเนินในใกล้ๆพระตำหนักที่ประทับอะไรพวกนี้ก็จะมีต้นไม้หลากหลายครับแต่ที่สนามฮิโรบะครับเรียกอะไรเดียที่สนามโล่งๆข้างล่างนี้ไม่มีครับมีแต่สนอย่างเดียวครับครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
อันนี้ผมก็
ก็จะทำให้มันเหมือนกับเขียวตลอดปีก็เหมือนกับพระราชวงศ์ที่จะอยู่ยั่งยืนตลอดไปอะไรประมาณ
ใช่ เป็นสนที่มีลักษณะสวยงามมากครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่ผมไปทำนะครับแล้วก็ตาม
ครับ
<coughs> สวนสาธารณะนะล้างห้องน้ำสวนสาธารณะอะไรพวกนี้ก็เคยผ่านประสบการณ์การทำงานพวกนี้มา
อืม ครับ
นอกจากนั้นนะครับผมยังไปทำอลูไบโตะที่เป็นการติดตั้งหน้าต่างอลูมิเนียมครับ
อืมอารูมิซัส
ไอ้ประกอบหน้าต่างบานเลื่อนนะครับอยู่บนตึกสูงตึก
ครับ
20-30 ชั้นเนี่ยครับก็ไปประกอบหน้าต่างครับทำหน้าต่างแบกกระจกแบกอลูมิเนียมนะแล้วก็ไปช่วยเป็นลูกมือช่างนะครับ
โอ้โห ครับ อืม
ก็ไปทำครับเวลาเขาเจาะหน้าต่างทุบปูนหรืออะไรพวกนี้เราก็ช่วยครับเป็นงานที่ใช้แรงงาน
อันนี้เป็นอีกบริษัทหนึ่งละ
ใช่ครับอีกคนละที่กันครับอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เคยประสบการณ์มานะครับ
อืม
แล้วก็ทำงานทำความสะอาดออฟฟิศครับ
อ๋อครับ
คือพอเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยเขาจะมีบริษัททำความสะอาดเนี่ยเข้าไปเคลียร์ออฟฟิศให้ครับ
ครับ ครับครับ
ขัดพื้นใช้เครื่องขัดนะครับที่มันหมุนๆนะครับ
ใช่ใช่
ใช้เครื่องขัดเนี่ยผมนี่เชี่ยวชาญมากเลยครับ
ใช่
<laughs> นะกระดกซ้ายกระดกขวากระดกหน้ากระดกหลังมันจะหมุนไม่เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่เคยทำนี่จะ
<laughs>
control เครื่องยากมากเลยครับแต่ผมนี่ทำเป็นมืออาชีพเลย
ครับ ถ้าทำทั้งวันนี่กลับมานี่ตัวสั่นเลยหรือเปล่าครับ
แรกแรกแรกครับแรกๆก็สั่นเลยครับแต่พออยู่นานๆมันก็ชินครับ
เออครับ
แล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะจัดโต๊ะทิ้งที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ
อืม
ทำทุกอย่างที่อยู่ในออฟฟิศให้มันสวยครับ
ครับ
นะนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เคยทำมานะครับ
อืม
แล้วที่งานที่ผมว่าทำแล้วมีความสุขมากที่สุดก็คือสอนหนังสือ
โอ
ในมหาวิท้ยาลัยที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ ครับครับ
ที่ผมเรียนนะว่าตั้งแต่ถูส้วม
ครับ
ขัดส้วมสาธารณะจนกระทั่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมทำอารูไบโตะพวกนี้มาเยอะมากนะครับทำงานพิเศษพวกนี้เยอะมาก
ครับ อืม ที่ สอนที่มหาวิทยาลัยนี่สอนวิชาอะไรครับ
เขาให้ผมไปสอนภาษาไทยกับวัฒนธรรมไทยครับ
อ๋อ ครับครับ
มหาลัยน่าจะเอ่ยชื่อได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นอาจารย์พิเศษ
ครับ ครับ
นะที่โคคุกะกุอินไดกะกุครับ
โอ
อยู่ที่ชิบูย่าครับครับเป็นมหาลัยเก่าแก่พอสมควรนะครับ
้ครับ ครับ ครับ
ก็มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งรู้จักกันชื่ออาจารย์ซาโตมิ
ครับ
ท่านก็ ทาบทามให้ผมไปช่วยสอนภาษาไทยก็ลูกศิษย์ท่านที่จะมา แลกเปลี่ยนในประเทศไทยแล้วก็สอนเรื่องวัฒนธรรมประเพณีไทยภาษาไทยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับก็สอนอยู่เป็นปีเหมือนกันครับ
ครับ เป็นสอนแล้วนักศึกษาก็ได้หน่วยกิตด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นวิชาของอาจารย์ซาโตมิครับเราไม่ได้ตัดเกรดเองครับ
อ๋ออ๋อเราเป็นอาจารย์พิเศษเข้าไปเสริม
เราเป็นอาจารย์พิเศษครับไปสอนแทรกให้แก่ครับครับผม
อ่า ครับครับ
นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งถึงทุกวันนี้ลูกศิษย์ผมที่เคยสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ยังคบหาสมาคมกันอยู่ครับยังรู้จักกันอยู่
ครับ อืมครับครับ
บางคนก็ได้รุ่นน้องผมเป็นภรรยาก็มีนะครับที่
<laughs> ครับ
เป็น exchange โปรแกรมไปเลยนะฮะทุกวันนี้ก็ยังสายสัมพันธ์ที่ดีซึ่งกันและกันครับ
ครับ อืมครับ
อันนี้เป็นประสบการณ์ในการทำงานนอกนั้นก็จะมีงานที่หลากหลายเข้ามาครับเขาจ้างให้เราไปทำอะไรเราก็ไปครับ แล้วก็งานทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวครับตอนนั้นนะฮะคือหาตังเรียนครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
หาตังเรียนหนังสือ
ครับ
ณขณะนั้นเนี่ยไม่เคยคิดหรอกครับว่า ประสบการณ์การทำงานที่เราทำลงไปเนี่ยจะมาช่วยอะไรเรา
ครับ
ในอนาคต
ครับ
เราไม่เคยรู้หรอกครับ
ครับ
นะไปทุบตึกไปติดอลูมิเนียมนะครับไป
อืม
ทำความสะอาดออฟฟิศ
ครับ
ไปตัดต้นไม้ไปเคลียร์พื้นที่ไป อยู่ร้านอาซาคุมะนะครับ
ครับ ครับ
เราไม่เคยคิดว่าประสบการณ์พวกนี้มันจะเกิดประโยชน์กับชีวิตเรา ในปัจจุบันครับ
ครับ
แต่ผมเรียนนะครับว่าทุกอย่างที่ผมทำวันนี้ผมได้ใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับ
อืม
ครับเพราะว่าตอน
อย่างเช่นยังไงบ้างครับ อย่างเช่น
ผมเป็นรองอธิการบดีเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่เคยคิดนะครับว่าตัวเองจะได้ก้าวเจริญเติบโตในหน้าที่การงานถึงเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารทั่วไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฟังชื่อมันนะครับรองอธิการบดีฝ่ายบริหารทั่วไป
อ่า ครับ
ก็คือแม่บ้านครับ
<laughs> กับ
ถ้าพูดแบบภาษาบ้านนอกอย่างผมเขาเรียกกระโถนท้องพระโรงครับ
General Affairs ใช่ไหม <laughs>
คือต้องดูแลทุกอย่าง
ครับ
ดูแลแม่บ้านที่ต้องทำความสะอาดห้องประชุมอาคารสถานที่โรงอาหาร
อ่า ครับ
นะครับ
โอ้ครับ
ผมอยู่อาซาคุมะมาใช่ไหมพี่ผมมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ผมต้องดูแลศูนย์อาหารโรงอาหารร้านอาหารทั้งหมดในมหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เรามีประสบการณ์เราก็สามารถที่จะดูแลได้ใช่ไหม
โอ้โหชิวๆครับ ใช่ผมต้องดูแลออฟฟิศของมหาลัย
แม่บ้านทำความสะอาด สกปรกยังไงเราบอกได้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ
ดูแลออฟฟิศในมหาวิทยาลัยห้องประชุมอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ผมจัดออฟฟิศของมหาลัยของคณะของมหาลัยเนี่ยเราก็ได้ประสบการณ์ตอนเราทำความสะอาดออฟฟิศที่ญี่ปุ่นก็มาใช้ประโยชน์มากมาย
ครับ
คนไทยจะชอบราชการไทยจะชอบหันหลัง
โอ้
นั่งหันหลังให้กันใช่ไหมครับหมายถึงว่าถ้าเรานั่งตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะหันหลังเป็นหันหน้าไปฝั่งนู้น
ใช่ ใช่
เรานั่งมองหลังเพื่อนครับ
ก็ผู้ใหญ่ก็มองหลังลูกน้องนะ
แต่คนญี่ปุ่นจะหันหน้าประกบกัน ใช่
<chuckles>
คนญี่ปุ่นจะหันหน้าเข้าหากันเวลาทำงาน
ครับ ใช่
ครับ
ใช่
ผมเคยมาจัดที่คณะผมนะครับให้
ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยหันหน้าเข้าหากัน
อ่าฮะ
พอผมเป็นรองคณบดีผมให้หันหน้าเข้าหากันพอผมหมดวาระทุกคนจัดโต๊ะกลับเหมือนเดิม
ครับ <laughs> เพราะว่าไม่อยากหันหน้าเข้าหากันใช่ไหม
ไม่อยากมองหน้ากันเวลาทำงาน
ถ้าหันหลังนี่จะทำอะไรนี่ไม่มีคนอื่นรู้ <chuckles>
สะดวกหน่อยใช่ครับ เมืองไทยก็จะมี
ครับ
partition กั้นใช่ไหมครับที่ใครที่มันล็อกใครล็อกมันของญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่เจ้านายจนกระทั่งถึงลูกน้องนี่เขาไม่มีอะไรกั้นเลยใช่ไหมครับยกเว้นแต่ท่านประธานใหญ่ๆถึงจะมีห้องส่วนตัว
ใช่ ครับ ครับ ใช่ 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 ก็เรียกว่าโอ
ของเมืองไทยเนี่ยเอา partition กั้นหมดครับ
เบยะนะโอเบยะ
ใช่ใช่
ห้องใหญ่ๆ
ใช่โอเบยะครับ
อืม
นะของเมืองไทยนี่กั้นปิดหมดครับเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการทำงานก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาครับ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ผมมีโรงเรียนของผมเองนะครับ
ครับ
โรงเรียนผมเนี่ยผมกั้นผมตั้งโต๊ะแบบญี่ปุ่นครับคือหันหน้าเข้าหากันครับแล้วก็ทุกคนสามารถมี
นะ ครับ
relation กันได้ไม่ตั้งโต๊ะเห็นหลังเพื่อนครับไม่เอา
ครับ
ครับนะเพราะฉะนั้น
ก็เมื่อเร็วๆนี้ผมก็ได้เข้าไปในโรงงานหรือบริษัทที่เป็น SME ของไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็หลายที่ด้วยกันจาก ประสบการณ์การทำงานเนี่ยก็เห็นหลายที่นะครับที่เขาก็ตั้งโต๊ะหันหน้าเข้าหากันเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับครับ
ใช่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันได้คุยกันนะครับได้ช่วยเหลือกันด้วยถ้าเราเห็นหน้ากันรู้ว่านะครับใครทำอะไรใครมีงานอะไรอยู่นะครับก็สามารถรับโทรศัพท์รับเรื่องแทนกันได้
อัน มัน ใช่ครับ คือไม่ต้องคือเราคิดง่ายๆนะครับคนเราถ้าวันหนึ่งลูกน้องเราเดินวันละ29เพื่อจะไปเคลียร์งานคนละ29ถ้ามีพนักงาน100คนก็เท่าไหร่ล่ะครับเวลาเสียไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับนะซึ่งประสิทธิภาพตรงนี้มันสูญเปล่าทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะ ก็เรียนว่าประสบการณ์ในการทำงาน พิเศษที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับเป็นประโยชน์มากสำหรับ เวลาเรากลับมาทำงานแล้วมาใช้ชีวิตจริง ในการทำงานที่เมืองไทยครับถ้าสามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองและเกิดประโยชน์กับหน่วยงานด้วยนะครับ
ครับ
ก็อยากให้น้องๆที่เรียนอยู่ที่ต่างประเทศไม่ต้องญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับที่ต่างประเทศเนี่ยไปทำงานพิเศษบ้างนะครับเพื่อจะเรียนรู้และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับที่นอกเหนือจากเงินนอกเหนือจากประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
ที่เราจะได้รับจากการทำงานพิเศษเนี่ยก็คือเครือข่ายครับพี่
อืมครับ
network เราครับ
ครับ
ซึ่งผมเนี่ยโอ้โหคนจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าแห่ง
เครือข่าย
เครือข่ายในประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าผมผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะไม่ใช่เป็นนักเรียนอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ
เพื่อนฝูงเยอะแยะเต็มไปหมดในทุกวงการ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับแล้วมันญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะอิโชสกิไอ
ครับ
คบกันตลอดชีวิตครับนะมันคบกันตลอดชีวิต
อันเนี้ยผมก็ได้อาจารย์มาเป็นเครือข่ายก็ช่วยผมได้มากเลยเพราะว่างานของนะครับ สมาคมญี่ปุ่นที่ส่งต่อมาที่ผมตอนแรกไม่รู้จะไปหาใครไม่รู้จะไปหาใครพึ่งอาจารย์คนเดียวโอ้ได้เครือข่ายมาเยอะเลยนะครับ
ใช่ครับมันจะมีเครือข่ายเกิดขึ้นครับ
ครับขอบคุณมาก
ผม จะถือว่าเครือข่ายเนี่ยเป็นอัญมณีสำคัญของชีวิตตัวเองครับ
ครับ ครับ
ผมใช้ความสำคัญมากครับกับเรื่องของเครือข่ายเรื่องของเพื่อนของมิตรภาพซึ่งมันมีมากมายอย่างพี่บัณฑิตเนี่ยโทรมาหาผมครั้งเดียวใช่ไหมครับจนถึงทุกวันเนี่ยเราทำงานร่วมกันเรามีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ ก็เป็นเครือข่ายกันเรียบร้อย ครับ ครับ
เยอะแยะมากมายครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
และอีกอันหนึ่งที่ได้จากการทำงานพิเศษนะครับที่
ครับ
ก็คือภาษาครับ
อืมใช่ใช่ใช่
นะอิคิรุนิฮงโงะครับ
ครับ
ไม่รู้ถูกป่ะนะครับภาษาญี่ปุ่นที่มันมีชีวิตจริงๆ
ใช่ถูกต้องแล้วครับเป็นภาษาที่มีชีวิตเออ
ครับ
ครับ
นั้นผมไปอยู่ ใน อาซากุมะสเตกิผมก็ใช้ภาษาแบบภัตตาคารร้านอาหารเขาใช้กันผมไปอยู่โอกาวะเวกิผมก็ใช้ภาษาที่คนที่เขาทำเกษตรเขาทำกันแล้วผมไปอยู่ทำความสะอาดออฟฟิศผมก็ไปใช้ภาษาผมก็จะรู้ภาษาที่มันหลากหลายแล้วก็ได้ใช้ภาษาที่มันแตกต่างกันเยอะแยะมากมายแล้วก็คนที่ต่างระดับกันมากมาย
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ต่างความคิดต่างวิธีคิดต่างวิถีชีวิต
อืม
ภาษาทุกอย่างนี้มันจะใช้ไม่เหมือนกันเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วเราได้เรียนรู้คนญี่ปุ่นเยอะมากเลยครับเช่น ชกุนินนะชกุนินนี่เรียกว่าอะไรดีครับภาษาไทยนะคือภาษาชกุนินเนี่ยเขาจะไม่เหมือนภาษาที่เราเรียนในโรงเรียน
อืม ครับ ครับ
เขาจะเข้มงวดมากจะดุมากนะแต่มันจะแฝงไว้ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นครับซึ่งถ้าเรา
ใช่
รับมันมาได้จับต้องมันมาได้เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นประโยชน์มากมายเลยเช่น
เพราะพื้นฐานที่สำคัญของอาจารย์ก็คือได้ไปคุยกับคนเล่ร่อนตั้งแต่สมัยเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมฮะ
ภาษา ใช่ ใช่
อืม
ใช่ครับตั้ง homeless ผมคบตั้งแต่ homeless จนกระทั่งถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ผมไม่ทราบว่าในรายการนี้มันพูดได้หรือเปล่านะครับแต่เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ คือผมได้มีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้า เจ้าชายอากิชิโนะนะครับอากิชิโนเมียที่พระตำหนักส่วนพระองค์ท่านในพระบรมมหาราชวังอิมพีเรียลนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ ท่านก็ มีพระราชานุญาตให้ผมได้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ที่พระตำหนักพระองค์ท่านนะครับ
ครับ ได้ใช้ราชาศัพท์หรือเปล่าครับ
ตอนที่นั่ง ครับที่นั่งคุยกับท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมยังเคยกราบบังคมทูลท่านว่า
ครับ
สมัยที่ข้าพุทธเจ้าเป็นนักเรียนเนี่ยเคยมาถวายงานที่พระมหาราชวังอิมพีเรียลเลยท่านบอกอ้าว
ครับ โอ้
เซเซมาทำอะไรเหรออาจารย์มาทำอะไร ข้าพุทธเจ้ามาตัดหญ้ารอบวัง
ครับครับ
คือเราลองคิดดูนะครับเด็กนักเรียนต่างชาติคนหนึ่งซึ่ง
ครับ
เป็น labor ครับเป็นแรงงาน
ครับ
ตัดหญ้าอยู่ข้างรอบๆวังนะครับที่ตลิ่งที่มันเอียง 45 องศา
ครับ
แบกหญ้าเหงื่อท่วมตัวเหม็น นะครับ เราสู้ชีวิตเราไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆครับวันหนึ่งเราได้เข้าไปนั่ง
ครับ
อยู่ในพระบรมมหาราชวังที่พระตำหนักส่วนพระองค์ท่านแล้วก็ได้นั่งสนทนากับท่านได้รับถวายเลี้ยงนะท่านถวายท่านเลี้ยงน้ำชากาแฟในพระตำหนักส่วนพระองค์นะครับได้ถ่ายรูปกับท่านในพระตำหนักส่วนพระองค์ท่าน
ครับ
ผมจึงอยากบอกน้องๆลูกๆหลานๆที่ไม่ได้เกิดมาอุดมสมบูรณ์ฐานะครอบครัวมั่นคง ไม่ได้เรียนเก่งอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าสู้ชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับ พร้อมที่จะฝ่าฟันปีนข้ามกำแพงปัญหาอุปสรรคชีวิตให้ได้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยชีวิตมันจะประสบความสำเร็จครับแต่ถ้าเราเดินไปแล้วไปชนกำแพงแล้วเราถอยหลังกลับชีวิตมันไม่ประสบความสำเร็จครับ
ครับ
ภาษาไทยเราชอบพูดว่า ความสำเร็จไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบ ผมยืนยันคำนี้จริงๆนะครับแต่เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันมีกลีบกุหลาบมาปูให้เรานะครับ
<laughs> ครับ ครับ
จริงๆครับชีวิตเราจะสบายมากขึ้นก็
<laughs>
รู้สึกว่าคุณค่าชีวิตเรามีมากขึ้นครับนี่สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นความภาคภูมิใจถ้าเผื่อผมขี่เมฆมานะร่ำรวยเรื่องโอ้ทุกอย่างพ่อแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองไอ้เรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นะครับแต่สำหรับเราเนี่ยซึ่งเป็นลูกชาวไร่มันสำปะหลังธรรมดาเนี่ยนะครับ เราได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของต่างประเทศนะครับได้มีโอกาสทำโน่นทำนี่ระดับชาติมากมายมหาศาลเนี่ย ก็ด้วยความมุ่งมั่นความพยายามและความอดทน ของตัวเองนะครับถึงทุกวันนี้ผมก็ขอบคุณภรรยาผมขอบคุณตัวผมเองด้วยซ้ำไปนะครับที่เราไม่ท้อแท้ไม่หนีปัญหาอุปสรรคครับ
ย้อนไปนิดนึงก็ พอเรียนจบปริญญาตรีตอนช่วงปริญญาตรีนี่ก็คือปีสามปีสี่เท่านั้นใช่ไหมซึ่งไม่ได้รับทุน ตอนปีสามปีสี่ที่ไม่ได้รับทุนก็จำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำงานพิเศษแต่พอเข้าระดับปริญญาโทแล้วนี่อาจารย์ก็กลับมารับทุนมอมบูโชอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วพอรับทุนแล้วแต่ถึงกระนั้นก็ยังทำงานพิเศษอยู่ไหมครับตอนเรียน
ทำน้อยครับน้อยละครับตอนนั้นน้อยครับ
น้อยแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปสอนภาษาไทยใช่ไหมสอนภาษาไทยอยู่
ไม่ได้ทำเยอะ ตอนเรียนปริญญาโทนี่แทบไม่ได้ทำงานเลยครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะตอบปริญญาเอกให้ได้ครับ
อืม
มันต้องสร้างผลงานต้องตั้งใจเรียนแล้วก็สร้างผลงานครับป.โทนี่แทบไม่ได้เรียนเลยครับพอเรียนปริญญาเอกปีหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมก็ไปได้รับเลือกตั้งให้เป็นนายกสมาคมนักเรียนไทยในประเทศญี่ปุ่นในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสนทย
อ๋อครับ ครับครับ
ครับพอหลังจากนั้นมาก็ทุ่มเททำงานเพื่อสังคมนักเรียนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ช่วยเหลือมาทางประเทศไทยเท่าที่ตัวเองทำได้ครับก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะทำงานพิเศษครับครับ
อืม ก็จริงๆก็คือทำงานพิเศษอย่างหนักๆก็คือช่วง2 ปีตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยปี3ปี4โอ้โหแต่แค่2
2 ปีกว่าๆครับ ใช่ครับ
ปีแต่มีประสบการณ์เยอะแยะขนาดนี้เลยนะครับ
เยอะมาก มันประมาณ
แสดงว่าโอ้โหทำงานเยอะมาก
ไม่มีเสาร์อาทิตย์ครับพี่ไม่เคยมีวันเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก
ครับไม่มีเสาร์อาทิตย์ตอนเย็น็
ไม่มีกลางคืนไม่มีกลางวันเลย
ไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีครับไม่มีเลยจริงๆครับไม่มีอย่างเหลือเชื่อครับ <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าไม่มีอย่างเหลือเชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยชินจิราเรไนคุได
<laughs> ภาษาไทยเขาเรียกว่าไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวัน <laughs> เอาแต่ก้มหน้าทำงานอย่างเดียว นะ
ผมเรียนสายวิทยาศาสตร์ด้วยครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยในห้องแลบเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็
หนัก อ่า
การทำงานร่วมกันนะเคียวโดซังโยเคียวโดคิงคิวพวกนี้ครับเราต้องเวลารุ่นพี่เขาเก็บตัวอย่างเราก็ต้องไปช่วยเขารุ่นน้องจะเก็บตัวอย่างเราก็ต้องไปสอนน้องอะไรเงี้ยครับมันเป็นสังคมที่ต้องเกื้อกูลกัน
ครับ อ่า ก็เห็นว่าห้องแลบนี่ส่วนใหญ่ก็อยู่กันดึกดื่นกันทุกวันเนาะ
นั้นเราก็ต้อง โอ้โห
ครับ
ถ้าผมกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนี้คือเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากครับ
<laughs>
แต่ถ้าปูเสื่อนอนอยู่ในห้องแลบนี่เรื่องธรรมดาครับ
เรื่องทำครับ
เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมที่นู่น
สายศิลป์ก็อาจจะไม่หนักขนาดนั้นแต่สายศิลป์เขาก็จะมีอย่างถ้าระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนะครับเขาจะมีห้องที่เรียกว่าเคนคิวสึส่วนใหญ่ก็เข้าไปในห้องก็จะเป็นโต๊ะ นะครับก็คือมีโต๊ะให้เราไปนั่งอ่านหนังสือแล้วก็มีเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ในห้องเดียวกันแต่ว่ามี
อ่านหนังสือ
partition กั้นต่างคนก็ต่างอ่านหนังสือแต่ว่าเวลากลางวันหรือเวลาอะไรก็มีคุยกันมีเสวนากันบ้างนะครับก็มีความสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องที่ดีพอสมควรนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ใช้ห้องสมุดอย่างห้องสมุดของมหาวิทยาลัยโกเบที่ผมอยู่เนี่ยถ้าระดับปริญญาตรีนี้เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องสมุดเลยนะครับอยากได้หนังสืออะไรให้ไปค้นหาเอาจากกล่องแล้วก็เขียนชื่อเขียนเบอร์ของหนังสือเอาไปยื่นให้บรรณารักษ์แล้วบรรณารักษ์จะเป็นคนไปหยิบหนังสือให้เราในขณะที่พอเข้าปริญญาโทปุ๊บ เราสามารถเดินเข้าไปในห้องสมุดไปดูชั้นหนังสือต่างๆได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งโอ้โหโลกมันต่างกันมากเลยแต่ว่าห้องสมุดก็ค่อนข้างจะเป็นมุมอับมากๆเหมือนกันนะครับบางทีเข้าไปแล้วก็บางทีก็หลงทางนะครับแล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่า ระดับปริญญาตรีไม่มีสิทธิ์เข้ามาเลยคนที่เข้ามาระดับปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งมีจำนวนน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราจะแทบจะไม่เจอใครเลยในห้องสมุดเวลาที่อยู่ในห้องสมุดนะครับ ก็
ที่โตเกียวโนไดก็คล้ายๆกันครับก็จะมีห้องหนังสืออันนี้ปอตรีเข้าได้ครับ
คล้ายๆกัน อ๋อ
แต่ห้องเก็บหนังสือ
ครับครับใช่ใช่ใช่
ห้องเก็บนะครับที่เป็นเก็บหนังสือเนี่ย ไม่ได้เข้าเลยครับต้องเป็นปอโทปอเอกขึ้นไปปอโทปอเอกนี่เหมือนเป็นเจ้าของห้องสมุดเลยครับ
ใช่ เหมือนกันเหมือนกัน ครับ ใช่ใช่
เหมือนเป็นเจ้าของเลยครับ
เราเดินเข้าไปใช้อย่าง
เดินที่ไหนก็ได้หยิบที่ไหนก็ได้ครับ
สนุกสนาน เออ บางทีก็ไปนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างริมชั้นหนังสืออะไรพวกนี้ซึ่งไม่มีใครคนอื่นเลยแทบจะไม่เจอกันเลยนานๆจะมีคนสวนมาสักทีนึงครับ
สมัยก่อนนี้เขามีห้องอันนี้ด้วยนะครับพี่ชั้นบนสุดจะเป็นห้องทำสื่อสำหรับ Presentation นะครับ
อืม
สมัยก่อนคือทำสไลด์ครับมีกล้องให้เราใช้นะมีกล้องมีไฟมี
ครับ
partition ที่เราจะถ่ายรูปสำหรับไป
ครับ
present งานในที่ประชุมทางวิชาการครับ
โอ
อัน้นี้ปโทปเอกเท่านั้นนะที่จะสามารถเข้าไปได้แล้วก็มีโควต้าให้ด้วยนะครับว่า
ครับ
นักศึกษาคนหนึ่งสามารถทำฟิล์มสไลด์ที่เอาไปฉายครับได้คนละกี่แผ่นนะกี่โหลอะไรเงี้ยมีโควต้าให้ด้วยครับซึ่งน่ารักครับมหาลัยวันนี้ผมใส่เสื้อมหาลัยด้วยนะครับเนี่ยพี่
โอ
ครั้ง้นี้ครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้
โตเกียวโนเกียวไดอะ
โตเกียวโนเกียวได้กับครับ
อืม ครับ ก็สมัยนั้นก็หนังสือบางทีหนังสือเก่าๆจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วแต่เขาจะถ่ายเป็นเขาเรียกว่าไมโครฟิชใช่ไหมเป็นเหมือนฟิล์มเล็กๆแล้วเราก็ต้องเอาฟิล์มนั้นนะเข้าไปใส่ในกล้องขยายแล้วก็นั่งดูเลื่อนฟิล์มเอานะครับสมัยนี้นี่คงเป็นระบบนั่นหมดแล้วนะใส่คอมพิวเตอร์หมดแล้ว
ใช่ครับ ไปนั่งดู เครื่อง สมัยนี้แทบไม่ต้องเข้าห้องสมุดแล้วครับมันใช้สื่อโทรศัพท์มือถือไปได้ทุกอย่างครับ
<laughs> ค่ะ ก็จริงนะครับสมัยที่ผมเริ่มทำงานแปลงานล่ามใหม่ๆบางทีเนี่ยเรารู้ว่าจะเป็นล่ามเกี่ยวกับอะไรหรืองานแปลเกี่ยวกับอะไรนี้สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือไปห้องสมุดไปหอสมุดแห่งชาติไปห้องสมุดของ เขาเรียก Japan Foundation เพื่อไปค้นหา คำศัพท์เท่าที่เราจะค้นได้นะครับก็ต้องทำแต่สมัยนี้ก็คือถ้าไม่มีอยู่ใน Google ก็คือไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้ว ทุกอย่างก็นั่งหาที่บ้านอย่างเดียว
ที่บ้านได้ครับ
นะครับ ก็คือตีความได้ว่าถ้าไม่มีใน Google ก็คือไปหาที่ไหนก็ไม่มีจริงๆมันควรจะมีแหละแต่เราก็หาเท่าที่หาได้ใน Google เท่านั้นเราไม่หาอะไรมากกว่านั้นอีกแล้ว <laughs> มันก็กลายเป็น
โลกสมัยนี้มันเปลี่ยน
จำกัดตัวเองเหมือนกัน ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่อันหนึ่งสำหรับนักเรียนต่างชาติที่ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าสมัยที่ผมไปที่พี่บัณฑิตไปเนี่ย มันเหมือนผมเรียกมันว่าไปแบบตายจากครับ
เออ
คือไปแล้วไม่รู้เลยต้องไปเจออะไรติดต่อทางบ้านก็เขียนจดหมายเอานะครับปีหนึ่งจะเขียนจดหมายสักกี่ฉบับโทรศัพท์กลับบ้านนี่ผมโทรแค่ปีละ1
ใช่ ใช่
ครั้งเองในวันเกิดตัวเองนะครับโทรกลับมาหาแม่ครับ
ผมไม่ได้โทร
โทรมาก็ไม่ได้โทรมาที่บ้านนะพี่ต้องโทรไปที่วัดนะครับไปหาเจ้าอาวาสให้เจ้าอาวาสให้เณรหรือเด็กวัดเนี่ยมาบอกแม่ว่าคืนนี้จะโทรไปหาแม่ก็จะหอบพี่หอบน้องเราอยากจะคุยกันนะใครก็หอบไปที่วัดครับ
โอ้ เลย
แล้วก็โทรศัพท์มาอย่างมากก็5 นาที10 นาทีก็หมดหลายพันเยนแล้วครับเราก็ไม่ไหว
ใช่ ผมไม่เคย
สมัยนี้นี่สามารถโทรเมื่อไหร่ก็ได้
ผมอยู่ญี่ปุ่นผมไม่เคยใช้โทรศัพท์เลยจดหมายอย่างเดียว <laughs> แล้วก็บินก็บินกลับเลยครับแต่ผมกลับบ่อยครับปีครึ่งกลับทีนึงประมาณครับ
ผมโทร วันเกิด
แต่อาจารย์สมชาย
ก็สมัยนี้สะดวกสบาย
คงไม่ได้บินกลับเลยมั้ง ระหว่างเรียน
ผม กลับมาแต่งงานครั้งหนึ่งครับแล้วก็
ครั้งเดียว
มากลับตอนปโทคืออยู่9 ปีครึ่งเกือบ10 ปีเนี่ยผมกลับ6
ครับ
ครั้งใน6 ครั้งเนี่ยกลับเองแค่ประมาณสักสามครั้งเนี่ยมั้งครับที่เหลือนี่เขาเชิญกลับมาทั้งนั้นหมายถึงว่าเวลาทีมญี่ปุ่นจะมาเขาก็ให้เรา
อ๋อ อ่า
ติดตามมาอะไรแบบนี้
ครับครับอืมก็โชคดีได้เก่งนะก็กลับ
<laughs> ไม่เสียตังค์ครับ
พอๆกับผมอะนะครับกลับครั้งจำนวนครั้งพอๆกันเพียงแต่ว่านะครับกลับไม่เสียตังค์ของผมกลับเสียตังค์ต้องหาผมตอนสมัยนู้นนะครับจะกลับแอร์อินเดียถูกที่สุด
ผมกับแอร์อียิปต์ครับแอร์อียิปต์กับแอร์อินเดียสองอย่างเหมือนกันครับ <laughs> ต้องไปแวะฟิลิปปินส์ก่อนครับ
ใช่ใช่ แอร์อินเดีย แอร์อินเดียถูกเพราะว่ามันจะไปนั่นไงฮะมันบินมาตอน ค่ำใช่ไหมแล้วก็มาเมืองไทยจะมาถึงประมาณตีสองตีสาม เพื่อที่จะไปถึงอินเดียเนี่ยตอน6 โมงเช้าพอดีเพราะฉะนั้นเราจะมาลงกรุงเทพนี่ลงตีสองตีสามเวลาที่แบบไม่รู้จะไปไหนเลยโชคดีว่าที่บ้านยังมีรถมารับถ้าไม่มีรถมารับนี่ไม่มีทางไปไหนได้เลยตีสองตีสามอย่างนั้น แต่ว่ามันก็ราคาถูกที่สุด
ครับ
ครับ
ผมมาแอร์อียิปต์ครับพี่แล้วก็มันปกติมัน
อ่า
บินแค่เท่าไหร่7-8 ชั่วโมงสมัยก่อนเนาะ
ครับ
ผมมาแอร์อียิปต์นี่ใช้เวลา11 ชั่วโมงครับไปแวะที่ฟิลิปปินส์ก่อน
โอ้
แล้วพอเครื่องลงที่ฟิลิปปินส์เนี่ยคนก็ปรบมือกัน
ครับ
นะมาลงดอนเมืองคนก็ปรบมือกันตอนผมขึ้นเครื่องนั้นใหม่ๆผมก็คิดว่ามันเป็น
โอ้
มารยาทว่าปรบมือให้ขอบคุณกัปตัน ผมมารู้ทีหลังว่าการปรบมือเนี่ยคือมาถึงแล้วรอดชีวิต <laughs> คือมารู้ในภายหลังว่าไม่ได้ขอบคุณใครก็ปรบมือ การแสดงความดีใจว่ารอดชีวิตกลับมาถึง
อืม โอ้
บ้านเกิดเมืองนอนได้
แสดงว่าแอร์อียิปต์ตกบ่อยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ไม่มั่นใจครับคืออันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้ไปหมายความไปสบประมาทแอร์อียิปต์หรืออะไรเขาโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นมารยาทของการนั่งเครื่องบินหรือเปล่าในตอนนั้นนะครับเห็นก็ปรบมือกันแล้วก็ปรบมือด้วย
ครับ ครับ แต่ก็มีนะครับสมัยที่ผมนั่งเครื่องบินบ่อยๆก็ถ้ากัปตันล่อนได้แบบสวยงามอะนะครับแบบล่อนแล้วแบบ smooth มากนิ่มไม่แทบไม่รู้สึกกระแทกเลยนะปรบมือกันครับแต่ถ้า
ลงนิ่มลงนิ่ม คนจะปรบมือ อันนี้อาจจะ
ปกติจะไม่ปรบมือกัน นะครับ
อันนี้ก็อาจจะนิ่มก็ได้ครับผมไม่ทราบเหมือนกัน เห็นเขาปรบมือแล้วก็ปรบตาม
ครับ ครับอืมครับครับ โอ้ ครับก็
นี่ก็เป็นประสบการณ์ครับครับ
ใช่ ก็ตกลงก็ประสบการณ์การทำงานพิเศษก็เล่ากันหมดแล้วนะครับ
ครับ
ครั้งหน้าอาจจะเป็นเล่าประสบการณ์การทำงานของผมไหมอาจารย์สมชายเคยทำงานที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าหมายถึงว่าไม่ใช่งานพิเศษแบบ
ครับดีครับพี่ ไม่เคยครับไม่เคยครับจบแล้วกลับเลยครับครับผม
ครับก็คือผมจบแล้วเนี่ยผมยังทำงานต่อถึง5 ปีด้วยกัน นะครับอันเนี้ย
โอ้โห
อันเนี้ยผมไม่ได้ทำงานพิเศษที่ญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าประสบการณ์การทำงานในบริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันช่วยนะครับมา ทำให้ผมได้ใช้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยอย่างมากเลยในตอนนั้นแต่ว่าถ้าเล่ามันอาจจะยาวเพราะฉะนั้นเอาเป็นครั้งหน้าดีครับ
ในตอนหน้า ครับผม
<laughs> ครับดังนั้นครั้งหน้าเราจะมาคุยเรื่องการทำงานในญี่ปุ่นของผมดีไหมครับ
ก็ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ มีเป้าหมายหรืออยากจะไปหาประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับว่าอยู่ญี่ปุ่นต้องปรับตัวยังไงต้องทำยังไงในการ
ครับ ครับ
ทำงานในองค์กรในบริษัทของประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มัน worldwide มากนะครับผมได้รับการติดต่อจากทางญี่ปุ่นเยอะมากเลยว่าต้องการคนไทยไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่
ครับก็จะเป็นโอกาสของน้องๆโดยเฉพาะคนที่จบทางสายวิศวะเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยครับครับผม
ครับดังนั้นเรามาคุยกันแล้วก็อาจารย์สมชายก็อาจจะเล่าชีวิตของน้องๆที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับที่มาเล่าให้อาจารย์ฟังก็เอามาเปรียบเทียบ
จะแทรกกันไปครับ
ครับ ดังนั้นก็เจอกันครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับไม่รู้มีชมมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณไว้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับงั้นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีพี่ครับ